กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิครั้งที่แปด รหัสเพียรห้า สามแปดหนึ่ง เทวอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนีทุกขา ภยัปปัตตาจนีภยา โสกัปปัตตาจนีโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตัง สัพเพเทวามุโนทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธยา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัจจะยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ